สวัสดีครับ วายสวยมากไหม <laughs> วันนี้ครับจะมาอัปเดตอาการป่วยของตัวเองที่ได้เข้าโรงพยาบาลมา อันนี้ผ่านมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว ก็เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับผม เจ็บชิบหาย เจ็บมาก โคตรเจ็บ ไอก็เจ็บ เดินก็เจ็บ นั่งก็เจ็บ ทุกอย่างเจ็บหมดในนะตอนนั้น อันนี้ผ่านมาประมาณ <coughs> อาทิตย์หนึ่งละ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่า หลังจากที่จะออกจากโรงพยาบาลมานะครับผม สาเหตุหลักๆของโรคนี้ก็คืออย่างที่คุณหมอบอกผมนะ ก็คือแบบเกิดจากการใช้หลังมากเกินไป หรือว่ามันผิดท่า จนทำให้สารในกระดูกอะมันปริแล้วก็ไหลออกมาทับเส้นประสาท เขาจึงเรียกโรคนี้ว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท จากที่ผมเข้าใจนะ ทีนี้เนี่ยอาการเริ่มแรกของผมในณตอนนั้นเนี่ยคือ ด้วยความที่เราออกกำลังกาย เราก็ไม่ได้คิดอะไร มันก็จะเป็นแบบแค่แบบ เจ็บๆหลัง เคล็ดๆหลังในช่วงหลังช่วงล่าง ทีนี้ สารภาพตามตรงวันนั้นก่อนที่จะเกิดอาการปวดมากๆเนี่ย คือเราอะ เหมือนอาหารมันไม่ย่อย แล้วทีเนี้ยเราก็แบบวิ่งเข้าไป <laughs> อาเจียนในห้องน้ำ และด้วยความที่เราไอกระแทกแรงมากเกินไป ทำให้เกิดอาการเกร็งตรงหน้าท้องอะ แล้วมันไปไปกระทบตรงหลัง ทีนี้ก็ปวดมาก ทีนี้ด้วยความปวดมากเนี่ย เราก็เลยแบบ เออ ก็เลยบอกแม่ว่าขอกินยาไอตัวคลายกล้ามเนื้อ ก่อนหน้านั้นอะไปหาประกันสังคมก่อน ได้ยามากินอาทิตย์แรกไม่หายนะครับ ด้วยความที่ <laughs> ได้รับยาแพงๆยานอกมาตั้งแต่เด็ก ทีนี้อีกอาทิตย์หนึ่งก็เลยซื้อยากินเอง ด้วยความที่ตอนนั้นเคยมีอาการนี้อยู่เหมือนกัน แต่อันนั้นคือเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ เราก็เลยไปซื้อให้แม่ไปซื้อยาตัวนั้น ก็คือเป็นแผงยาแก้ปวดอย่างดีนิดนึงอ่ะ แผงประมาณ สามสี่ร้อย แผงนึงมีห้าเม็ด ทุกทีกินประมาณเม็ดแรกก็เริ่มเริ่มเห็นผลละ ทีนี้เรากินเม็ดหนึ่ง เม็ดสอง เม็ดสาม เม็ดสี่ เม็ดห้า ไม่เห็นผลเลยยังเจ็บเหมือนเดิม ทีนี้ก็เลยอ่ะ กลับไปหาหมออีกรอบ ที่ประกันสังคมเหมือนเดิมแหละ ในณตอนนั้นก็คือแบบคุณหมอไม่อยู่จ้า อ่า รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบอกว่า เออ ให้คนไข้กลับไปพักก่อน แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวทำวันนัดให้วันรุ่งขึ้นมาหาใหม่ คือแบบ เฮ้ย ปวดมาก คือ <laughs> จะต้องกลับไปบ้านเพื่อไปนั่งรอให้นัดมาวันรุ่งขึ้นหรอ ไม่ใช่ ทีนี้เราก็เลยบอก โอ๊ย ถ้างั้นไม่เอา เราก็เปลี่ยนโรงพยาบาล เขาก็ทำอะไรโยกไปโยกมาก็โยกเราไปอยู่อีก อ่า หมออีกคนนึงที่ไม่ได้อยู่ในส่วนของประกันสังคม ที่อยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันนั่นแหละ ก็เลยสรุปได้เจอคุณหมอคนนี้ หมอก็จัด เลยแอดมิดเต็มที่ให้ยาแก้อักเสบ ฉีดเข้ากระแสเลือดนะครับ แล้วก็อาการก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือ follow การด้วยการรักษาการกินยาอยู่ ทีนี้เนี่ยก็กินยาไปสักพักหนึ่งทีอาการก็ดีขึ้น คุณหมอแนะนำว่าให้เปลี่ยน บุคลิกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะอิริยาบถของตัวเองในชีวิตประจำวันไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นการนั่งเก้าอี้คือต้องนั่งติดผนังอยู่ตลอดผนังพิงพนักพิงเนี่ยแล้วก็ ห้ามนั่งหลังตรงคือด้วยความปกติอ่ะเป็นคนนั่งหลังตรงคือจะพยายามยืดตัวเองให้แบบบุคลิกดีเนาะ เราหมอก็บอกว่าห้ามนั่งหลังตรงเพราะไม่งั้นมันน้ำหนักมันจะไปกดทับ ตรงนั้นแล้วก็ห้ามก้มเก็บของแบบก้มเลยอย่างเงี้ยไม่ได้คือต้องแบบย่อๆลงไปเก็บคือเลี่ยงการไปทรมาน กระดูกสันหลังตรงนั้น แล้วก็ใส่ตัว อ่า support หลังอยู่ตลอดเวลานี่ก็ใส่อยู่เนี่ย เดี๋ยวถอดให้ดูคือแบบ ความรู้สึกแบบเหมือน ใส่ชุดโอนามินะฮะ <laughs> เนี่ยคือต้องใส่อยู่ตลอดเวลาเพื่อที่ว่าเป็นการ save หลังตัวเองให้แบบไม่ผิดท่าอะไรแต่ช่วยได้เยอะเลยนะสำหรับคนที่แบบยกของหนักหรืออะไรเงี้ย นะครับก็ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งก็ ถามว่ามันเจ็บ ลงน้อยลงไหมก็ เจ็บน้อยลง แล้วก็ คิดว่าน่าจะดีขึ้นคุณหมอก็บอกว่าถ้ามันเจ็บน้อยลงเนี่ยแสดงว่าอาการมันเพิ่งแบบ เริ่มก็ ให้ยาไปก็น่าจะตอบสนองต่อยาดีแล้วคุณหมอก็แบบ แอบขู่นิดนึงว่าถ้าสมมติว่า <laughs> มันเจ็บมากขึ้นกว่าเดิมก็ไม่พ้นการผ่าแล้วก็ ให้เลี่ยงๆการแบบทรมานหลังอะไรเงี้ย ก็ คิดว่า อืมเราก็หวังว่าเราไม่อยากไปผ่าอะไรตรงนั้นไม่อยากให้อาการมันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็มาอัปเดตให้ ทราบกันแล้วก็ถือว่าเป็นอีกโรคหนึ่งที่มันสามารถเกิดได้กับทุกคนอยู่ที่ช่วงจังหวะของมันอยู่ที่การความความประพฤติเอ๊ะความประพฤติหรือเปล่าหรือว่า อิริยาบถของเราในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการยกของหนัก การยืนนานนั่งนานนอนนานคือแบบสามารถเกี่ยวกันได้หมดนะครับ ก็ถ้ามันมีอาการอะไรเกิดกับคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นแบบเจ็บหลังหรือว่ากินยาแล้วไม่หายก็ต้องลองไปตรวจดูเพราะว่าอย่างของผมเองที่ไปตรวจและเอ็กซเรย์มาคือกระดูกสันหลังมันแบบ มันหมอบอกว่ามันมันมันเบี้ยวมันเอียงไปเลยเขาบอกว่าโหนี่ปวดมากเลยนะทำไมยังฝืนได้อยู่นะครับผม ก็มาอัปเดตอาการให้ทราบกันแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ถ้ามีอาการอะไรเกิดขึ้นก็ อย่านิ่งนอนใจเนาะโรคแบบนี้มันมันเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ เกิดกับคนอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็น ประโยชน์แล้วก็ ดูแลสุขภาพของทุกท่านที่ชมคลิปอยู่ในณตอนนี้แล้วผมเองก็หวังว่าตัวผมเองก็จะหายจากโรคนี้แล้วก็อาการดีขึ้นในเร็ววันนะครับเป็นการอัปเดต สั้นๆหรือเปล่าเป็นการแชร์ความรู้แล้วกันเนาะแล้วก็ เอ่อไม่อยากให้โรคนี้เกิดขึ้นกับทุกคนเพราะว่าโคตรเจ็บและโคตรทรมานวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย